อืมโทรศัพท์อยู่ไหนนะฉันรู้สึกว่าโทรศัพท์มันหายอ่ะ โอ้นี่ไงโทรศัพท์ ตึ๊ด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  แบบ สวัสดีเธอเธอช่วยมาหาเขาหน่อยได้ไหมอ่ะเขาคิดถึงอ่ะได้สิเดี๋ยวเราไปหานะตัวจ้ะ ตัวเองเขารักเต็งนะจ้า อืม ฉันรู้สึกดีใจจังมีแฟนตั้งสองคนเนี่ย ฉันเป็นเพื่อนสนิทของแฟนฉันด้วยล่ะ เอาล่ะตอนนี้มาทำน้ำส้มกันก่อน ส้มหมดแล้วไปสั่งส้มดีกว่า โทษทีวันนี้ไม่ค่อยสั่งส้มมากินสักเท่าไหร่ทุกคนอาจจะมันเนาะ มันอาจจะรอนานนิดนึงนะ เราก็คงจะต้องสั่งส้มมาแล้วแหละ ไหนดูของซิใกล้มาถึงไหมนะ อ๋อมาถึงแล้วนี่ไง ขอบคุณครับ <laughs> ให้ปั่นน้ำส้มให้แฟนกินดีกว่า ปั่นน้ำส้มกัน ฉันรู้สึกว่าวันนี้ไม่ค่อยอารมณ์ดีสักเท่าไหร่ เอาล่ะได้น้ำส้มแล้วฉันก็ต้องไปทำน้ำส้มให้แฟนกินอีก เฮ้ย น้ำส้มนะ มีแฟนเป็นอย่างนี้ก็รู้สึกดีเหมือนกันนี่นะ เดี๋ยวฉันทำน้ำของฉันด้วยดีกว่า ของฉันก็จะชอบกินเป็นน้ำส้มเหมือนกันนั่นแหละเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำส้มก่อน ได้น้ำส้มสุดที่รักแล้วเอาไปเสิร์ฟแฟนกัน แฟนอยู่ไหนนะ นั่งหลับอยู่นี่เอง อืม นั่งหลับตรงนี้เอ้ย โอ้ ฉันเบื่อฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ อ้ายไม่กังวลใจเลยนะกินน้ำส้มก่อน อืมอร่อยจังเธอทำน้ำส้ม อืม อร่อยจังจะทำน้ำส้มกินเองเหรอ ใช่ ใช่ ผมทำเองแหละ อร่อยไหมล่ะ เดี๋ยวผมจะทำให้กินทุกวันเลยนะ ได้สิเตง แต่ตอนนี้เขาขอไปนอนพักก่อนนะเขาง่วงอ่ะ นอนพักตรงโซฟานะ ไม่เอาไปนอนพักข้างบนนะ เธอก็อยู่ข้างล่างของเธอไปแล้วกันนะ เธอก็อยู่ข้างล่างของเธอไปแล้วกันนะ บ๊ายบาย อีแฟนไม่อยู่เลย ออกจากอันนี้ก่อน เย้ แฟนไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวโทรเรียกสะใภ้ที่รักมาก่อน ฮัลโหลแตงมาถึงยัง เขารออยู่นะ โอเคใกล้ถึงแล้วอ่ะหน้าบ้านเองนะ รอเขาด้วยนะ จ้า ทำน้ำส้มรอดีกว่า โอ้ไม่ น้ำส้มหมดแล้ว เธอจะชอบกินน้ำองุ่นไหมเนี่ย เธอจะโกรธฉันแน่เลย งั้นฉันเอาน้ำองุ่นฉันทำกินเองแล้วกัน ฉันไม่อยากพูดให้ใครมากมาย แต่ฉันก็อยากกินน้ำองุ่นเหมือนกัน น่าจะต้องใส่เหยือกนี่แค่ครั้งเดียวนะ ไปเจอต้อนรับแฟนก่อน อืม ไม่ทุกแคน ว่าไงล่ะไอ้เจอตั้งนาน ฉันคิดถึงเธอจังเลยอ่ะอยากให้เธอมาหาทุกวันเลยนะ ได้สิ ใช่ไหมจำได้ไหมที่เราไปสมัยเรียนน่ะ เธอ ฉันเบื่ออย่างนั่นมากเลยอ่ะ น่าเบื่ออย่างนั้นอะไรก็ไม่รู้เอาแต่ใจ ก็เธอก็เป็นอย่างนั้นเองแหละ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงกันละ ป้าเราไปกันเถอะ โอเค ผมพาไปนะ เดินเข้ามาตรงนี้เลยนะที่รัก ถอดรองเท้าก็ได้นะ ถอดรองเท้าตรงนั้นเลยนะจ๊ะเจง ขอบคุณนะคะที่บอก ไม่งั้นฉันคงไม่รู้แน่เลยอ่ะ อ่า สบายรองเท้าจัง พาเราไปกุ๋งกิ่งกันอยู่ข้างบนกันเถอะ ได้สิ เราไม่ต้องไปกุ๋งกิ่งข้างหรอก เรากุ๋งกิ่งข้างล่างเลย เออ อืม เดี๋ยวผมไปเตรียมเตียงนอนมาให้นะครับ เอาล่ะ ตอนนี้คุณน่าจะรู้กันแล้วนะว่าเตียงนอนของผมคือเตียงนี้ เอาล่ะ เรามาพร้อมกลุ่มกินกันเถอะ มาพร้อมละ เราซ้อมกันก่อนนะ เออ เฮ้ย กุ้งกิ่งกันสนุกสนาน เฮ้ย ฉันไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะ อะ ฮะ ฮะ นี่มันอะไรกันอ่ะ นี่มันอะไรกันอ่ะ ฮะ ฮะ อี เอาไงดี อี เธอน่าจะโมโหมากแน่เลย ฮะ นี่เธออยู่กับเพื่อนสนิทของฉันเหรอ ฮะ นี่เพื่อนสนิทของฉัน ฉันจะไม่ทำอีกต่อไปแล้วฉัน เดี๋ยวสิเธอใจเย็นก่อน เออ ไม่หรอก ไม่หรอก ฉันทนมันไว้ไม่ไหวแล้ว เธอไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลย <laughs> ออกไปเถอะว่าฉันทั้งสองคนเลย เอ้ย เอ้ย เรารีบออกไปดีกว่านาย เดี๋ยวเราก็จะต้องโดนหรอก ออกไปก็ออกไปวะ <laughs> ทำไมฉันถึงต้องมาโดนอะไรอย่างนี้ด้วย ทำไมฉันเจอมันกับตัวแล้ว ฉันคงต้องนั่งร้องไห้อย่างนี้ไปตลอดกาลแล้ว ฉันยอมจบชีวิตตัวเองดีกว่า ตั้งแต่นั้นมาฉัน ตั้งแต่นั้นมาฉันก็ใช้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ซึ่งตอนนี้แฟนของฉันกับเพื่อนสนิทของฉันได้ไปเป็นกองทัพไปที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนฉันก็ไม่มีแฟนแล้ว ฉันเบื่อการมีแฟน มีแฟนไปก็ไม่ได้อะไร โอ้ น้ำส้มที่ฉัน อะ น้ำส้มของเราหายไปไหน ไม่เป็นไรกินน้ำองุ่นดีกว่า อร่อยจะตายน้ำองุ่นอ่ะ อืม ทำเค้กกินดีกว่า วันนี้ไม่ค่อยมีความรู้สึกเลย ทุกคนอาจจะบอกทำเค้กอีกแล้วเหรอ ไม่ แต่วันนี้เราจะมาทำเค้กแบบสาธิตวิธีของเรานะคะ เอาล่ะ ของบนโต๊ะเราเยอะมากเลย เราจะเคลียร์ไปแต่ละอย่างนะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะทำถ้วยกับอันนี้ เอามาไว้คนกันก่อนนะคะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อ่าเทออกมา ได้แป้งแล้วค่ะทุกคน มานวดกัน จึ๊บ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  อี อีมันเยอะแล้ว ยืดหน่อย อืม ฉันว่าฉันต้องใส่สีนะ เอาล่ะหลังจากนั้นก็นวดแป้ง จึ๊ง อาจจะมีเสียงปนนะคะ ขออภัยทีค่ะ ขอเสียงน่ารำคาญจริงนะเนี่ย วันนี้ฉันลองกินแบบนี้บ้างแล้วกัน เอาล่ะ ทุกคน ทุกคนนะคะจะอาจจะเห็นเราเป็นยังไง แต่ตอนนี้ก็ขอจะปิดคลิปแล้วนะคะ เพราะมันสิบเอ็ดแล้ว เราก็ขออนุญาตปิดคลิปนะคะ แต่ตอนนี้ขอเอาเค้กแช่ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาลงคลิปแล้วค่ะ บ๊ายบาย